สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ มื้อนี้เนาะค่ะก็เป็นมื้อวันที่ 23 กรกฎาคม พศ 2566 ค่ะมื้อนี้เนาะค่ะแม่หมูก็จะพามาตามเลขแนวทางแม่ครัวปู่ 40 เนาะค่ะ มาเบิ่งนำกันเนาะค่ะว่าแม่ครัวปู่ 40 เพิ่นจะจับคู่ให้ใดตัวใดเนาะค่ะท่านผู้ชม ในงวดวันที่ 31 กรกฎาคม พศ 2566 ค่ะ มาฟังนำกันค่ะ โอ้ฝนก็ตกเนาะค่ะท่านผู้ชม
จับเขานี่เนาะ
เอา
เหลือเยอะกว่า
สวัสดีค่ะคุณแม่
ที่
โอ้บางทีเจ็บกล้องแตก
นะครับเมซิน 5กับ6 6มา62 5มา
หาคนมาลักลอย
หามาหลักลอย
ซัมโบมาเด้ แต่ว่าผู้วิ่งได้
เอามาเลยครับสำคัญวิ่งวิ่งเชื่อ
แต่ว่าผู้วิ่งได้
เนาะ
แม่น
จับคู่อย่างนี้เป็นแต่60
เหยียบแม่นบ่เปลี่ยนเนาะแม่
มันคือบ่เป็นหก
530 ไม่มาด้วยกัน
มันคือมาเบิดหมู่
มาหมด
บอกถือแล้วบอกถือแล้ว
ค่ะ
เอาไปซื้อมันก็
บ่วางสิไปเอาหา30มานำกันได้อพี่น้องเด้อ
นกหัว
เอา
มันบวกผิดอีหลี
อืม
งวดนี้ได้แล้วบ่งวดนี้
มันอยากบอกเลขเข้าหมูแต่ว่าเขาบ่เอา
อืม
เนาะ
ค่ะ
แม่นแม่นแน่นอน
ครับ
อ่า
เอางวดนี้ได้วิ่งตัวใด
ไปวิ่ง0กับ1
งวดนี้วิ่ง0กับ1เดี๋ยวได้ท่านผู้ชมเด้อเอาอันนี้ไปทั้งคุณให้แน่เอามาทั้งมานั่งพี่จะเขียนทั้งคุณบัตรนี่
เอาง่ายมอง
ไงหมอ
เขียนให้นี่เพิ่นกัน
อืม
เขียนตัวเลขให้เพิ่นก่อนนะครับเนาะ
วันที่31จะไปใส่ก่อน
ผ้าประตู
โอ้ไป
เอ็กซเรย์
โอ้ค่ะ
เดี๋ยวเขียนให้ท่านผู้ชมเด้อเอา
วันที่31แม่สินจะบอยู่เนาะค่ะ
อัดสิบ่ได้มาเมื่อเลขออก
จ้ะ
ฝากบอก FC แน่บัดห้าอันยูทูบเพิ่นมาเฮาก็สิบ่ฮู้จักว่าแม่ครัวไปไส
ค่ะไปครัวไปธุระ
เดือน7
เพิ่นแจ้งแล้วเด้อค่ะ วันที่31เพิ่นจะบอยู่เนาะค่ะท่านผู้ชม
0กับ1
วิ่ง0กับ1
ค่ะ
จับคู่ตัวไหนเอาเลย
มันจะมี 03 04 05
03 04 05หลักศูนย์
แม่น
ครับหลักหนึ่ง
หลักหนึ่งมี18
18
17
17
15
15เอา
แม่น
แค่นี้
แม่น
18 17 15มักคู่ใด
สิบ่มัก30อีกบ่มันสิบ่
สิมาดูแท้แม่
เอามาดูบ่ทันแม่ว่าแม่ว่าสิแม่ว่าไม่ซื้อทุกงวดแม่
จ้ะ
ปัดงวดที่มันออกบ่ซื้อแม่หมู
อืม
เอ้ยแม่จะเป็นดวงบ่มีขางเนาะ
ค่ะ
แม่ว่า
เอา
บัดนี้มันสิเป็นจังไดมันสิมาให้เฮาบ่มัก18กับ03
มัก18กับ03เอา
แม่น
ครับท่านผู้ชม
ก็มัก18กับ03เนาะ 18ก็ยังบานอยู่ดีเนาะ
นะครับ 40
30ก็สิมาดูแท้แม่เนาะ
วิ่ง 0 กับ 1 นะครับเนาะ
แม่น
อืม
บนล่างนะพี่น้องเด้อครับ
คันผู้ใดบ่
เน้นที่ 03 กับ 18
ถ้าผู้ใดบ่มักนำแม่ครัวก็บ่เป็นหยังก็จับเองเอาของแม่ครัวไปจับใส่เลขของ
ครับผม อืม อ่า
FC ก็ได้เนาะ
ค่ะ
ครับ อืม
ว่างวดที่ผ่านมานี่ค่ะ
ถ้าเพราะว่าแม่ครัวช่วงนี้จับ
เลขวิ่งแม่ครัวกับเขาดีเนาะค่ะท่านผู้ชมค่ะ
คู่สิบ่ค่อยถูกเด้
อืม
แต่แม่ครัวจับคู่ให้บ่ถูกเนาะ
คือแม่นเป็นนำอันแม่ครัวบ่ทันมีคู่บ่ฮึหมู
ค่ะ ว้ายสังวาแต่แม่
อ่า
เอาบัดห่าแม่ได้คู่แม่สิจับ
หาตัว
จับถูกเด้
เลขถูกอยู่ดิ
<laughs> ฝันเห็นงูตัวถ้าอยากได้เนื้อคู่
เอา เอาไปสิน
อืม ค่ะ
ไอ้ที่มักคือ 03
แม่น
03พี่น้องนี่ครับท่านผู้ชม
18โอ้17ก็น่าเล่นอยู่เด้อ
17ก็งาม
ค่ะ
แม่น
0นี่ผมว่า07จะบ่มาบ่งวดนี้
บ่
อืม
07แม่ครัวก็สิจับผิดเท่าแล้วเพราะว่าบ่าวเฒ่าเลาเป็นคนดวงดี
อืม
ค่ะ
ถ้าผู้ใดได้ยินว่า 07นำบ่าวเฒ่าซื้อโลดเด้อ
บ่ อันนี้ผมก็
<laughs>
งวดนี้นักนี่เด้
ตัวนี้เหรอ
แม่น0550
05อีกแล้วบ่
05ครับ
ก็ท้ายรถเด้แม่
อืม
อืม
เอาบอกเพิ่นไปแล้วนะพี่น้องเนาะ
ท้ายรถ
ซื้อแล้วบ่
ค่ะ
ครับแม่สินเพิ่นเน้นนี่แหละครับท่านผู้ชม
เออแต่เพราะว่า
03 04
ก็อย่าเชื่อแม่ครัวเพราะว่าแม่ครัวนี่สิมักสิจับคู่บ่ถูกแล้วก็เน้นบ่ถูกช่วงนี้2-3งวดมานี่
อืม
ถ้าว่าบ่าวเฒ่ามักตัวนี้หรือมัก07ก็ซื้อไปนำบ่าวเฒ่าค่ะ
เพราะว่ามันก็ติดศูนย์เด้แม่
ค่ะ
แม่น
สินเลขวิ่งเนาะครับเนาะ
แม่น เพราะว่าเลขวิ่งของแม่ครัวบ่ค่อยหลุดดอกแต่ว่าจับคู่บ่ซื่อบ่ถูก
ครับ อืม
เดี๋ยวแม่ครัวสิหาคู่ซะก่อน
อืม
คันหาคู่ได้อาจจะจับคู่ถูก
ครับ
อ๋อ
คู่เลข
อ่า
ค่ะ ว่ามันคู่ชีวิต
เอา
<laughs>
<laughs> นี่ครับ
<laughs>
อันนี้เว้าเล่นกันเด้อพี่น้องเด้อ
ค่ะ
เมสิน
เว้าม่วนเนาะแม่เนาะ
แม่น
เอาเมสินเน้นให้แหละครับท่านผู้ชมวิ่ง0กับ1เด้อพี่น้องเด้องวดที่ผ่านมาวิ่งหากับ6มาถึงหาทั้ง6 5มา5หลักร้อย6มา6มาหลัก10ล่าง6 2เนาะเมสินเนาะ
แม่น
นี่ครับ0กับ1 0 3 0 4 0 5 1 1 8 1 7 1 5ท่านผู้ชมแม่สินเพิ่นเน้นที่03กับ18
แม่น
นะครับผมแคปหน้าจอเอาขอบคุณแม่สิน
ค่ะ
ครับผมจะพา FC เพิ่นไป ปูเปิดดวงให้ไปเบิ่งพิธีปูเปิดดวงนำ
เอออะโอเค
นะครับท่านผู้ชมเนาะไป
อา
ยกมือสาธุเอาเด้อพี่น้องเด้อ
บ่าวเฒ่ากับ แม่ครัวเปิดดวงให้แล้วก็สาธุเอาโลดเนาะ
ค่ะ ค่ะแม่
อธิษฐานจิตเอาเด้อ
ค่ะ นี่เนาะค่ะ ตัวเลขของแม่ครัวเนาะค่ะ เอามาให้หนูก่อนแม่ ตัวเลขของแม่ครัวเนาะค่ะ แม่ครัวจับคู่ให้แล้วเด้อค่ะงวดวันที่31กรกฎาคมพศ2566เนาะค่ะ แต่ว่าเลขวิ่งของแม่นี่เข้าดีเนาะแม่เนาะ5กับ6ก็มา5มาหลักร้อย6มาหลักหน่วยเนาะค่ะ ค่ะ นี่งวดนี้ก็ให้มาวิ่ง0กับ1เนาะค่ะ เป็นชุดบนล่างเนาะค่ะ จับคู่ให้ก็มี03 04 05 18 17 15เนาะค่ะท่านผู้ชม แต่ว่าก็อย่าลืมกลับตัวไว้นำเนาะแม่สินเนาะ
แม่น
ค่ะ แต่ว่าแม่เน้นให้ที่03 18เนาะค่ะท่านผู้ชม พิจารณาเบิ่งกันแล้วกันเนาะค่ะ ค่ะแม่ บ่ฝันดีเลยบ่ ฝันดีบ่
คืนแม่ฝันว่าแม่ไปขี่รถไปไสบุ
ค่ะ
รถมันตก บัดแม่ละบ่ตก แม่ละเหาะลงมา มันสิเป็นเลขล่าง
เหาะขึ้นไปแล้วตกลงมา
แม่อยู่เทิงรถ แม่ ค่ะ ตกรถ แต่ว่าแม่บ่ตก แม่ตกลงมายืนเหาะเบิ่งลงมา ยืนอยู่ที่ดินแม่
ค่ะ
ซ้ำบ่ตก ซ้ำเหาะลงมาจากรถประมาณนี้แม่
สิบ่
มันสิบ่เป็นเลข
เหาะสิบ่มีห้าบ่แม่ สิบ่ 05 บ่ เนาะแม่เนาะ
อุ้ย แม่ฝันบ่คิวหรอก
อุ้ย ลางเทื่อมันก็คิวอยู่ดิ เห็นบ่แม่ฝันเห็นควายตอนนั้นมันยังออก 14 นั่นดิ
ช่วงนี้มันบอก 14 เลยบ่ฝันเห็นควาย
มันบ่มี 14 เนาะแม่เนาะ
แม่น
บัดหน้าถ้าอยากได้เนื้อคู่ก็ต้องฝันเห็นงู
โอ้ย อยากฝันแท้
สิมีงูให้ฝันเห็นบ่ <laughs> โอ้ เนาะ แม่ครัวเพิ่นก็อารมณ์ดีเด้อค่ะผู้ชม เว้าเล่นนำกันเนาะค่ะ
อยากฝันแท้มื้อแลง
ฝันเด้อแม่เด้อ
เออ
บ่ถ้าพ้องูก็โทรไปบอกหนูแหน่ ฝันพ้องู ตัวน้อยหรือตัวใหญ่
เออ
<laughs> ค่ะท่านผู้ชม แม่ครัว
เอาหยอกกันเด้อ
ค่ะ เอาแคปหน้าจออีกทีหนึ่งนะคะ แนวทางตัวเลขของแม่ครัวปู่ 40 นะคะ ให้วิ่ง 0 กับ 1 เนาะค่ะ เป็นชุดบนล่างเนาะค่ะ แล้วก็จับคู่ให้มี 03 04 05 18 17 15 เนาะค่ะ เน้นที่ 03 กับ 18 เนาะค่ะ เน้นตรงๆ เนาะแม่สินเนาะ เน้นตรงๆ แต่ว่าก็อย่าลืมกลับตัวพร้อมค่ะ เอาสำหรับคลิปนี้แม่หมูก็ขอบคุณแม่สินเนาะค่ะ ที่ให้ตัวเลขแนวทางเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะ
ฝากเอฟซี
ค่ะ
อย่าทุกข์ อย่าเจ็บ อย่าไข้ อย่าจน
อย่าเจ็บ อย่าจน
เออ อย่าเจ็บ อย่าจน ว่าไปบัดนี้ ลืมแม่หมู
อย่าเจ็บ อย่าจน สุขภาพร่างกายแข็งแรง นั่นแม่ครัวเพิ่นอยากให้พรเอฟซี
เออ
แม่หมูเนาะค่ะ เอ้า
เอาให้แม่หมูให้รุ่น
โอ้ แม่ครัวเพิ่นสิว่าให้เอฟซีทุกๆท่าน สุขภาพร่างกายแข็งแรง อย่าเจ็บอย่าจน โชคๆ หมานๆ สุขุสุขคนเด้อเนาะ แม่สินเนาะ
แม่ครัวก็หลงหน้าหลงหลังอยู่ดิ
ค่ะ
พูดติด
เอาค่ะ พ้อกันใหม่ในคลิปหน้าเนาะค่ะคลิปนี้แม่หมูกับแม่ครัว
ค่ะ
สวัสดีค่ะ